อี้เทียนหลงผู้สืบเชื้อสายมาจากมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินปรากฏตัวบนเวทีการต่อสู้ แต่ในขณะนั้นเขาได้ตกหลุมรัก Wang Qiu'er ทันที และเขาเต็มใจที่จะเป็นผู้คุ้มกันของ Wang Qiu'er เมื่อการแข่งขันจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ Wang Qiu'er ก็เข้าสู่อันดับหนึ่ง การต่อสู้ของสถาบันสื่อไหลเคอร์ Wang Qiu'er อาศัยความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเธอ เพื่อเอาชนะซูเทียนเจิ้นผู้ครอบครองจิตวิญญาณการต่อสู้ของดวงอาทิตย์ และก้าวเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยตรง จากนั้นการต่อสู้ครั้งที่สองเกิดขึ้นระหว่างสำนักเทียนหลงเหมินและสำนักกระบี่เหล็กในบรรดาพวกเขาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด คืออี้เทียนหลงผู้ครอบครองจิตวิญญาณมังกรสายฟ้าสีน้ำเงิน อี้เทียนหลงเขามีจิตวิญญาณการต่อสู้แบบเดียวกับเป่ยเป่ยจากสำนักถัง และจิตวิญญาณมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของเขาเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ เท่ากับของมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของเป่ยเป่ยจิตวิญญาณการต่อสู้ ได้รับการสืบทอดมาจากเชื้อสายของอี้เสี่ยวกัง เนื่องจากจิตวิญญาณการต่อสู้ของอี้เสี่ยวกังกลายพันธุ์จนวิญญาณการต่อสู้ของเขาครอบครองเลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์สีทอง จิตวิญญาณการต่อสู้ของเป่ยเป่ยจึงกลายเป็นวีรบุรุษวิญญาณมังกรสายฟ้าสีน้ำเงิน ที่มีสายเลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์สีทอง และอี้เทียนหลงเป็นผู้สืบทอดของอี้เทียนเหิงหรืออี้เทียนซิน เมื่อบีบีตงเริ่มปฏิบัติการล่าวิญญาณ เขาก็กำจัดสำนักมังกรสายฟ้าโดยตรง อี้เทียนซินโชคดีหลังจากรอดพ้นจากภัยพิบัติ ลูกหลานของพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในหลายพันปีต่อมา แต่สำนักมังกรสายฟ้าไม่มีอยู่อีกต่อไป หลังจากที่อี้เทียนหลงปรากฏตัวในที่เกิดเหตุเขาก็เปิดใช้งานวิญญาณมังกรสายฟ้าสีน้ำเงิน สิ่งนี้ทำให้ทุกคนในสำนักทางรู้สึกประหลาดใจที่พบว่า จิตวิญญาณการต่อสู้ของมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินนั้นเหมือนกับพี่ชายของเขาทุกประการ ในขณะนี้อี้เทียนหลงก็เป็นจักรพรรดิวินหกวงแหวน หลังจากที่อี้เทียนหลงก็ขึ้นมาบนเวทีการต่อสู้ เขาก็พ่ายแพ้บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักกระบี่เหล็ก ด้วยความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขา ด้วยความคิดริเริ่มที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ สำนักเทียนหลงเหมินประสบความสำเร็จในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในระหว่างการต่อสู้กับสำนักเทียนหลงเหมิน เบเบค้นพบว่าการควบคุมของเขามังกรสายฟ้าสีน้ำเงินนั้นเหนือกว่า จิตวิญญาณการต่อสู้ของมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ และในรอบรองชนะเลิศครั้งต่อไป เทรคอะคาเดมี่จะต้องเผชิญหน้ากับสำนักเทียนหลงเหมิน ก่อนที่การต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายจะเริ่มต้น อี้เทียนหลงพบ Wang Qiu'er และเขาก็เสนอให้ Wang Qiu'er ว่าเขาจะเดิมพันกับ Wang Qiu'er หากใครก็ตามที่ชนะเกมนี้ จะเข้าร่วมสำนักและสถาบันการศึกษาอื่น ในขณะนี้อี้เทียนหลงชอบ Wang Qiu'er จริงๆ และ Wang Qiu'er ไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังมีศิลปะการต่อสู้แบบมังกรเหมือนเขาอีกด้วย Wang Qiu'er ยังเป็นความงามที่น่าทึ่งสำหรับผู้ชื่นชมมากมาย เราต้องบอกว่าสิ่งที่อี้เทียนหลงคิดนั้นสวยงามมาก การเดิมพันนี้ไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะ เขาก็อยู่กับ Wang Qiu'er ได้ แต่ในขณะนี้ Wang Qiu'er พูดอย่างเหยียดหยามว่า Trek Academy ไม่ยอมรับความสูญเปล่า ซึ่งทำให้ทุกคนในสำนักเทียนหลงเหมินโกรธมาก อี้เทียนหลงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมของพวกเขา แต่ Wang Qiu'er ถือว่าเขาเป็นคนไร้ประโยชน์ ในนิยายต้นฉบับจางเล็กส่วนพี่สาวคนโตของเชรคอะคาเดมี่ได้เห็นแล้ว ว่าอี้เทียนหลงชอบ Wang Qiu'er ดังนั้นเขาจึงพูดโดยตรงและตัดสินใจแทน Wang Qiu'er หาก Wang Qiu'er แพ้เขาจะเข้าร่วมสำนักเทียนหลงเหมิน หากอี้เทียนหลงแพ้เขาจะเป็นผู้คุ้มกันของ Wang Qiu'er เป็นเวลา 3 ปี เหตุผลที่จางเล็กซวนตกลงทำเพื่อ Wang Qiu'er ก็เพราะว่าเธอต้องการเห็น Wang Qiu'er ไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับฮูโอยูเฮาอีกต่อไป หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน พวกเขาตัดสินใจว่า Wang Qiu'er และอี้เทียนหลง จะเป็นผู้ตัดสินเกมการต่อสู้ของเกมนี้ และ Wang Qiu'er กล่าวว่าเขาไม่ต้องการอี้เทียนหลงเป็นผู้คุ้มกันของเขา แต่อี้เทียนหลงยืนกรานที่จะติดตาม Wang Qiu'er ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ